ใครขอนะครับ
ก็ดวงของคุณหน่อยนี่ก็ ปกติแล้วถ้าคนก็ถ้าเราได้ซีดีไป เราก็ได้ ข้อมูลไปแล้วนะครับ ก็บางคนก็จดข้อมูล หรือไม่ก็เรามีแผ่นซีดีเราก็มีข้อมูลอยู่ ก็ตามรูปดวงเนี่ยในแต่ละครั้งทุกครั้งที่เรา
ไม่ได้เพิ่งเรียนตั้งกี่เดือน
นะครับเราคำนวณดวงขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้อง
ไม่อาหารเหรอ
นะครับเราจะต้องตรวจพื้นดวงกันก่อนก็คือให้ทำความรู้จัก เกี่ยวกับเจ้าของดวงก็คือดูว่าในดวงชะตาที่เรากำลังจะตรวจเขาเนี่ยเขามีโครงสร้างดาวดีร้ายอย่างไรบ้าง นั่นนะก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ส่วนพื้นฐานของเรื่องความรู้นี่ก็ทุกคนก็คงมีความพื้นฐานในเรื่องของความหมายของดาวมีพื้นฐานความหมายในเรื่องของราศีในเรื่องของเรือนชะตาเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับส่วนพื้นฐานอื่นๆก็คงจะมีประกอบ
ดวงผู้หญิงเหรอ
ดวงเขาเป็นผู้หญิงโดยมากก็จะ
เขารู้สึกว่า พื้นดวงใช่ไหมอาจารย์
ครับ
จะมีความโชคดีในเรื่องคู่นะ ใช่ไหมอาจารย์ต้องมีอาทิตย์คิวปิโดอยู่ด้วย
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไงนะอาจารย์พอเปิดพอผูกดวงเสร็จปุ๊บ
มีอาทิตย์คิวปิโดอยู่
ครับ
พอผูกดวงเสร็จปุ๊บ ดูก่อนว่า
พื้นฐานคงเขามีกลุ่มสร้างดาวอะไรที่ อะไรบ้าง
แล้วก็มีเมริเดียนสุขก็ไม่ควร
โครงสร้างดาวที่น่าสนใจ
ครับก็พยายาม
ก็
เรื่องกลุ่มดาวเนี่ยก็ต้องระวัง
อะไรนะอาจารย์
เรื่องกลุ่มดาวเนี่ยต้องระวังพอสมควรนะครับอย่างเช่นว่าเราก็รู้นะครับเสาเป็นดาวที่เกี่ยวพลัดพรากการจากกัน
ทันทีด้วย
นะครับแล้วเราก็จะดูว่า พื้นดวงของเขาเนี่ย เสาเขาเกาะอยู่กับมัตยูเกาะอยู่วันคนุสซึ่งมันเพิ่มความแรงให้กับเสาแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องสังเกตว่าจูเนี่ยก็เกาะอยู่กับเมษนะ
แรงให้กับ
สภาพเราก็คงจะตีความหมายด้วยตัวของเราเองนะครับก็คือถือว่าจากสภาพแวดล้อมโดยทั่วๆไปเนี่ยจำไว้นะครับเรื่องเมษเนี่ยผมเองผมก็ถนัด เมษเนี่ยเป็นเรื่องของคนภายนอก บุคคลภายนอก เมษกับลัคนาเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเราด้วยกันทั้งคู่เลยเมษเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลภายนอกแต่ลัคนาเนี่ยเกี่ยวกับบุคคลใกล้ชิดกับตัวเราจำให้ดีครับตรงนี้ อาจจะมีอะไรที่เรียนลึกซึ้งไปมากเกี่ยวกับลัคนาตรงนี้พอเราถือเนี่ยบุคคลภายนอกหรือสภาพแวดล้อมภายนอกเนี่ยอาจจะทำให้เจ้าของดวงเนี่ยเกิด อย่างที่เราเข้าใจเรื่องเนปจูนน่ะใช่ไหมนั่นก็คือการใช้ธรรมชาติของดาวเนปจูนที่เราสังเกตอย่างเมื่อกี้เราก็รู้นะครับว่าใน ว่ามัจยูนะกับวันคนุษพวกนี้เราต้องสังเกตไว้ นะครับแล้วก็ไปดูตรงนี้พับเนี่ยก็คือถ้าจุดอาทิตย์เนี่ยตัวเขา คน